ดูข่าวสารรอบเย็นกันหน่อยนะครับโอ้โหดูเมสซี่บ่อยนะครับ ทางด้านของคริสเตียนโรเมโรครับบอกว่าฟรีคิกของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าดูมาจากเลโอเนลเมสซี่ซ้อมทุกวันนะครับขิงหน่อย ตีลังกายิงนะเมื่อคืนสำหรับทางด้านโรเมโรกองหลังพันดุของไก่ตีทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ทางด้านของคริสเตียนโรเมโรกัปตันของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับได้ทีโวครับว่าลงซ้อมกับเลโอเนลเมสซี่ทุกวันในทีมชาติก่อนตีลังกายิงประตูสวยๆไล่ตีเสมอนิวคาสเซิลเมื่อคืนนี้ สองสอง โรเมโรเนี่ย overhead เป็นประตูนาทีที่ เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ทำให้อืมสเปอร์ครับมีแต้มกลับมาจากแดนอีสาน เมื่อถูกถามถึงลูกตีลังกาลูกยิงลูกนั้นหน่อยฮะเซนเตอร์ทีมชาติอาร์เจนตินาก็บอกว่า ผมซ้อมกับเลโอเมสซี่ในทีมชาติทุกวันผมมองดูเขามันเป็นประตูที่สวยงามขณะเดียวกันโรเมโรยังกล่าวถึงผลเสมอในเกมนี้บอกว่าสำคัญจริงๆในช่วง สามถึงสี่ เกมหลังทีมทราบดีว่าเล่นได้ไม่ดีพอวันนี้ทุกคนต้องสวมหัวจิตหัวใจแบบนี้ลงไปเล่นด้วยกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมแบบนี้ผมชอบหัวจิตหัวใจอะไรแบบนี้มากเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจแบบ ตีลังกายิงนะก็ขิงหน่อยว่าดูเมสซี่ซ้อมทุกวันตอนเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาก็ซ้อมด้วยกันที่เมสซี่แล้วก็ดูเมสซี่ทำนะครับก็เลยทำตามนี่ก็โวขิงตามประสาเขานะสำหรับโรเมโรนะแต่ก็ถือว่าพันดุจริงๆนะครับถือว่าพันดุจริงๆเมื่อคืนนี้ก็ยิงไปหนึ่งประตูนะสำหรับแดเนียลโอโมครับโอโมไหลหลุดครับสอพักสามสัปดาห์นะฮะ สื่อในสเปนรายงานว่าแดเนียลโอโมเนี่ยกองกลางของบาร์ซ่าน่าจะต้องพักประมาณสามสัปดาห์ครับหลังมีอาการบาดเจ็บหัวไหล่ในเกมชนะแอตมาดริดเมื่อคืนนี้ สามหนึ่ง แดเนียลโอโมเป็นคนยิงประตูให้ทีมขึ้นนำ สองหนึ่ง อย่างไรก็ตามเขามีอาการเจ็บหัวไหล่ซ้ายนะเหมือนไหล่ซ้ายหลุดอ่ะจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับเชื่อกันว่าหลังจากนี้เขาจะต้องพักสามสัปดาห์และพลาดการลงสนามในเกมพบเรอัลเบติสไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็โอซาซูน่ารวมถึงเกมกับบียาร์เรอัลด้วยนะครับถือว่าเป็นข่าวร้ายของแข้งทีมชาติสเปนอย่างโอโมที่เจออาการเดี้ยงเล่นงานอีกครั้งหลังกำลังเรียกฟอร์มกลับมายิงไปสามประตูจากสองเกมหลังสุดนะครับมาเจออาการไหล่หลุดนะครับ นะน่าเห็นใจมากๆครับเอาใจช่วยครับหายกลับมาให้เร็วที่สุด เอาไว้ก่อนค่อยว่ากันนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับยังไม่คิดพังสถิติดาวซัลโวของฮอตช็อตอารันเชเรอร์ครับ อารันเชเรอร์เนี่ยก็ถือว่ายิงสูงสุดนะฮาแลนด์เองกองหน้าตีนระเบิดของซิตี้ครับเปิดเผยว่ายังไม่ได้คิดเรื่องการทำลายสถิติดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตลอดกาลของอารันเชเรอร์ในเวลานี้ ฮาแลนด์พังประตูที่หนึ่งร้อยในลีกอังกฤษจากการลงสนามเพียงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนัดระหว่างเกมชนะฟูแล่ม ห้าสี่ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าแลกกันแบบดุเด็ดเผ็ดมัน นั่นเป็นการทำลายสถิติของอารันเชเรอร์ในการยิงครบหนึ่งร้อยเกมที่ต้องหนึ่งร้อยประตูที่ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นัดนะครับ เชเลอร์ใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ฮาแลนด์ใช้แค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะถือว่าห่างกันพอสมควรสิบกว่าเกม เมื่อนักข่าวถามถึงการทำลายสถิติสองร้อยหกสิบประตูบนลีกสูงสุดของอังกฤษนั้นฮาแลนด์ก็บอกว่า ผมรู้เรื่องนี้นะแต่ว่าผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่หรอกนะขณะเดียวกันครับดาวยิงชาวนอร์เวย์อย่างฮาแลนด์เองบอกว่าการบุกมาชนะที่คราเวนคอตเทจมีความสำคัญต่อการลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอล มันสำคัญนะอาร์เซนอลมาที่นี่แล้วเอาชนะได้ฟูแล่มเป็นทีมชั้นยอดแต่เราก็ไม่คิดถึงไม่ควรคิดถึงอาร์เซนอลมากเกินไปเราควรโฟกัสกับตัวเองวันนี้มันไม่ดีพอและเรารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เราจำเป็นต้องปรับปรุงร่วมกันเป็นทีมและนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์นะก็ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องมาพังสถิติดาวซัลโวของอลันเชเรอร์ตอนนี้ขอโฟกัสที่งานของซิตี้ก่อน แจ็คกรีลิชกำลังแฮปปี้ในการร่วมงานกับเดวิดมอยนะครับ ขุนแผนแจ็คกรีลิชครับปีกเอเวอร์ตันชื่นชมเดวิดมอยกุนซือเอเวอร์ตันทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลหลังยิงประตูชัยชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ เมื่อคืน ขุนแผนแจ็คกรีลิชย้ายจากซิตี้มาเล่นกับทาง เอเวอร์ตันแบบยืมตัวตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาและนี่ก็คือการยิงประตูที่สองให้กับเอเวอร์ตันหลังซัดฉลับตรงตะข่าย กรีลิชก็พูดหลังเกมบอกว่า ตอนนี้ผมยิงไปแล้วสองประตูนะในฤดูกาลนี้ลูกหนึ่งเป็นการแท็กเกิลอีกลูกมาจากการฉลับ ผมชอบผู้จัดการทีมคนนี้มากๆนะผมเพิ่งรู้จักเขาไม่กี่เดือนผมไม่สามารถพูดถึงเขาได้พอในฐานะคนคนหนึ่งแนวทางที่เขาทำให้ผมรู้สึกอย่างอย่างไรอย่างนั้นเนี่ยรวมถึงแนวทางที่เขาทำให้ผมอยากลงสนามไปเพื่อเล่นกับเขาต้องยกเครดิตให้เขาแหละเดวิดมอยเรากำลังไปได้สวยผมคิดถึงเกมล่าสุดเราเจอกับเกมแบบนี้ในในบ้านบางครั้งซึ่งเราเสียประตูไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วเราก็เล่นได้แบบไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงที่เหลือแต่ผมรู้สึกว่าเราเริ่มต้นได้ดีเลยนะตอนนี้เราอยู่ในครึ่งบนของตารางคะแนนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของขุนแผนแจ็คกิลลิตนะฮะ